ตกยามแลงมากะสุมไฟไล่ยุง เทิงไฟฟ้าก็สุมคือกัน แต่ไฟฟ้านี่ใช้ไฟฟ้าไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ ส่วนไฟควันนี่จากพลังงานไฟแช็ก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไฟไล่ยุงกำลังสิเริ่มติดแล้ว แต่ว่าไฟกองติดแล้ว ควันมันก็สิไล่ยุงบ่ให้มาใกล้ในช่วงหัวค่ำยุงยามแลงมันสิออกหลายช่วงหัวค่ำเนี่ย สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องช่องเกษตรกรพาชม โดนเป็นเดือนแล้วเนาะบ่ได้อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังบ่ได้มาพบพ้อกันโดนแล้วครับพี่น้องก็หลายสาเหตุหลายปัจจัยเฮ็ดให้บ่ได้มีโอกาสมาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้ก็คิดฮอดบรรยากาศเคยมีท่านผู้ชมมากดไลค์กดให้กำลังใจคอมเมนต์สอบถามกันก็เลยรู้สึกว่าอยู่บ่ได้ครับพี่น้องเราเคยพบเคยพ้อกันมื้อนี้ช่องเกษตรก็มาไกลนะครับใกล้แตะ 20,000 Subscribe แล้วครับพี่น้องก็ขอขอบคุณท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแสดงมาเบิ่งมาให้กำลังใจกันมาคอมเมนต์ติชมกันขอบคุณทุกท่านหลายๆครับมื้อนี้ก็มาพามาเบิ่งบรรยากาศฟาร์มไก่ของช่องนะครับที่กำลังสิเริ่มต้นแต่ก็พ้อปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่ามื้อใดมื้อหนึ่งคิดค้นพ้อการแก้ไขปัญหาที่ดีเป็นระบบแล้วก็สิมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งครับก็เป็นอยู่แบบบ้านๆครับอยู่ในสวนนี่แหละครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็บ่ค่อยมีครับแต่ว่าเราก็พยายามหามาให้ได้ครับนี่ครับอย่างยุงมาหลายเราก็ก่อของไฟซื้อไฟโซลาร์เซลล์มา เพื่อเหลือตนไก่ครับไก่บ่ได้นอน กระทืบตีนป่งป่งเป่งเป่งป่งป่งเป่งเป่งเบิดคืนมันบ่ได้นอนครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจุดก่อนนะพอตะเวนตกดินปุ๊บจุดไฟเลยครับ ให้ควันมัน พัดเข้าไปจับ มันก็สิป้องกันยุงบ่ให้มาใกล้ได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้ทั้งเบิดครับ โบราณเพิ่นว่า จุดไฟไว้ให้มีกลิ่นควันกลิ่นไหม้ มีแสงไฟวับๆแวมๆบ่ว่าสิสัตว์ร้ายสัตว์ป่า ยุงผีสาง ก็บ่เข้ามาใกล้เพราะมันย้านไฟ เพิ่นว่าจั่งซั้นนะ แต่ว่าเกิดได้ใหญ่มาจนป่านนี้แล้ว ก็ เป็นสิ่งที่ เราพิสูจน์บ่ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าเราก็บ่ได้ลบหลู่ เราบ่ได้ มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆหมู่นี้ เพราะว่าคนโบราณเพิ่นก็สิใช้กุศโลบาย เป็นในเชิง โน้มน้าวจิตใจ
ให้ผู้คนระแวดระวัง เตือนภัย บ่ให้ ชะล่าใจ กุศโลบายก็แปลว่ากลอุบายที่ มีผลดีหวังผลดี ตกหัวค่ำมา ยุงป่ายุงยอดหญ้ามันหากินครับ
นี่คือหลอดไฟไล่ยุงครับแผงจากโซลาร์เซลล์ หลอดละ200กว่าบาทครับ ประสิทธิภาพการไล่ยุงก็ บ่ค่อยดีครับยังมียุงอยู่แต่ว่าหั้งน้อยลง ยุงน้อยลง ต้องเบิ่งไประยะหนึ่งครับเพราะว่า บางมื้อยุงก็บ่หลายบางมื้อยุงก็หลาย เนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆแบบนี้ ฝนฟ้าบ่ตกครับมื้อนี้ มันช่วงเริ่มต้นฤดูก็มีฟ้าฝนแห้งครับพี่น้อง พี่น้องก็ต้อง ระวังตัวนะครับฟ้าไหม้ฝนไหม้ก็ มันอันตรายครับ มื้อนี้ก็ ดีใจครับที่ได้กลับมา พูดคุยกับพี่น้อง ได้มา พบปะพี่น้องคือเก่า ฝากกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจ มีหยังก็คอมเมนต์มาถามกันครับบอกเราบอกกล่าวกัน คลิปนี้สิออกมืดๆหน่อยจักหน่อยขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ